ก่อนที่จะลงมือปฏิบัติจริงๆเราจะคุยกันเรื่องของอินทรีย์ห้าอีกครั้งหนึ่ง อินทรีย์ห้า ศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิปัญญา นะ ต้องทำความเข้าใจให้ชัด ฟังบ่อยๆจะได้รู้ชัด คำว่าปัญญาพูดไปแล้ว ปัญญาเนี่ยปัญญานี่มีสามระดับ สุตตามยปัญญาตั้งแต่เราเริ่มฟังมาบ่ายโมงถึงบัดนี้10 นาที10 กว่านาที นี่ปัญญาที่เกิดจากการฟัง ทำให้เราเข้าใจเพิ่มขึ้น การใคร่ครวญติดตาม คิดพิจารณาตามชื่อว่าจินตามยปัญญา การกำหนดรู้ รู้แล้วเนี่ยกำหนดรู้ที่รูปที่นาม เห็นสิ่งที่เกิดขึ้น เห็นสิ่งที่กำลังแปรปรวนไปเปลี่ยนไป เห็นว่าสิ้นไป รู้ด้วยตาในเรียกว่าเห็น รู้สึก อย่างเช่น สมมุติเรารู้สึกว่า มันเย็น เนี่ยลมพัดมาถูกเราเนี่ยเย็น เวลาพัดลมสายมาทีถึงเย็นว่าหายไป เวลาที่หายไปเนี่ยเรารู้ว่ามันสิ้นไป สิ้นความเย็นความเย็นหายไป รู้ว่าอุ่นแดดมันโดนแดดร้อนพอเดินเข้าร่ม ความร้อนหายไปความเย็นเกิดขึ้น รู้ในขณะที่เรากำลังนั่งอยู่ ความเหน็บความชาเกิดขึ้น เปลี่ยนเป็นความปวด ความปวดเกิดขึ้นเปลี่ยนเป็นปวดมากเป็นเจ็บเป็นเสียวอย่างนี้เป็นต้น เรียกว่ารู้ว่ามันเกิดขึ้น รู้ว่ากำลังเป็น ได้ยินเสียงกำหนดได้ได้ยินเนาะได้ยินเนาะได้ยินเนาะจนกระทั่งเสียงนั้นมันสิ้นไป หายไปดับไป เนี่ยรู้ขณะที่เกิด รู้ขณะที่เกิดรู้ว่ากำลังเป็นอยู่ยังอยู่ ยังมีอยู่รู้ แล้วก็รู้ว่าจบแล้วสิ้นแล้วหายไปแล้ว รู้อย่างนี้เรียกว่ารู้เกิดขึ้นรู้ตั้งอยู่แล้วก็รู้สิ้นไปอย่างนี้รู้อย่างนี้เรียกปัญญา ปัญญา แล้วต้องรู้สิ่งที่เกิดกับตัวเอง รู้สิ่งที่เกิดกับตัวเองไม่ใช่รู้ที่เกิดกับคนอื่นนะ ไม่ใช่รู้อย่างนั้นรู้ที่ตัวเอง รู้ที่กายก่อน รู้ที่รูปก่อน พอรู้ที่รูปรูปมันจะส่งผลไปที่จิต จิตเรามีความรู้สึกอะไรบ้าง อย่างเช่น ขวาย่างหนอ เรารู้ไหมเท้าเราเริ่มขยับ ขณะที่เราอยากเดินหนออยากเดินหนออยากเดินหนอนะจิตของเราบริกรรมอยากเดินหนออยากเดินหนออยากเดินหนอนี่เป็นลักษณะของอิทธิบาทนะ เป็นเรื่องของฉันทะ ความพอใจที่จะปฏิบัติธรรม ความพอใจที่จะเดินจงกรม ความพอใจที่จะขยับเท้าข้างขวา อยากเดินหนออยากเดินหนออยากเดินจิตมันจะเข้าไปแนบ พอเข้าไปแนบครั้งที่สามขวาส้นเท้าขยับ ย่างเคลื่อนไปข้างหน้าหนอเหยียบลง นี่ อย่างนี้ก็เรียกว่าเห็นเกิดขึ้น กำลังเป็น สิ้นไป ขวายกขึ้น พอยกขึ้นอะไรเกิดขึ้นล่ะ รูปยกเกิดขึ้น รูปเหยียบนั่นแหละหายไป เห็นไหม ย่างรูปยกหายไปรูปย่างเกิดขึ้น หนอ รูปย่างหายไปรูปเหยียบเกิดขึ้น เห็นไหม ขวาย่างหนอนี่เราเข้าไปจดจ่ออย่างนี้ไอ้ปัญญาที่เห็นขณะที่ส้นเท้าขยับขณะที่ปลายเท้าพ้นพื้น ขณะที่เคลื่อนไปในอากาศขณะที่วางลงนี่แหละสามขณะ สามขณะ เห็นโดยความรู้สึกเราไม่ได้ก้มลงไปมอง สายตาเราทอดไปข้างหน้าแต่จิตของเรามันแนบไปอยู่กับกายพร้อมคำบริกรรม เห็นโดยความรู้สึกว่าตรงกันพอดีอาการลักษณะความรู้สึก นี่แหละตัวของปัญญาล่ะ ตัวของปัญญา ปัญญาที่เห็นแต่ละก้าวแต่ละก้าวแต่ละก้าวหนึ่งก้าวมีสามขณะรูปยกรูปย่างรูปเหยียบ สามขณะ รูปยกหนึ่งขณะ รูปย่างหนึ่งขณะรูปเหยียบหนึ่งขณะแม้ว่าจะเป็นการเดินจงกรมในจังหวะที่หนึ่ง พอเราเดินไปหนึ่งวันสองวันขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอยืนหนอยืนหนอยากกลับหนอยากกลับหนอจนกระทั่งชำนิชำนาญแล้วเดี๋ยวครูบาอาจารย์ก็จะเพิ่มจังหวะให้เราแล้ว กลายเป็น โยกหนอเหยียบหนอ ละเอียดขึ้น เห็นไหม ละเอียดขึ้น ปัญญาที่เข้าดูรูป เข้าดูนาม ถูกพัฒนาสติตั้งมั่นได้แนบแน่นขึ้น สมาธิมีกำลังสอดส่องได้มากขึ้นปัญญาเริ่มเฉียบคม ครูบาอาจารย์ก็จะ แบ่งเป็นสอง เท้าเดิม แต่ให้เรากำหนดเดินจังหวะที่สองโยกหนอเหยียบหนอเห็นไหม เพื่อให้ปัญญาเข้าไปเห็นรูปละเอียดยิ่งขึ้น นี่ตรงนี้ได้ชื่อว่าปัญญา ฉะนั้นปัญญามันจะเกิดได้เราจะต้องจดจ่อ จดจ่อทำอย่างไรให้ความรู้สึกของเรานะแนบไปกับอาการ ให้ความรู้สึกแนบกับอาการนี่แหละตัวพยายามตรงเนี้ย พยายามรู้ให้ชัด ถ้าไม่ให้จิตส่งออกไปข้างนอก ขณะเดินให้จิตแนบอยู่กับอาการของเท้า ขณะนั่งให้จิตแนบอยู่กับอาการของท้อง เพื่ออะไร เพื่อที่จะได้รู้ชัด ทีนี้เวลาจะเดินให้จิตแนบอยู่กับเท้า มันจึงต้องเก็บ เห็นไหมเก็บ เพื่อให้เหลืออาการเดียวสายตาต้องนิ่ง ทอดไปข้างหน้าเพื่อที่สติจะได้วางลงที่เท้าที่เดียวจะได้แนบแน่นนี่แหละความพยายามอย่างนี้ชื่อว่าอินทรีย์สังวร ชื่อว่าอินทรีย์สังวร ความพยายามอย่างนี้ชื่อว่าวิริยะวิริยินทรีย์ เนี่ยศรัทธา วิริยะเนี่ยสตินทรีย์วิริยินทรีย์ พยายามจดจ่อ ให้เห็นอาการของรูปให้ได้ เนี่ยปัญญินทรีย์ ถ้าเราจดจ่อได้ดีสติเข้าไปตั้งมั่นเรียกว่าสตินทรีย์ เห็นไหม มีสมาธิไม่คลาดเคลื่อนไปจากอาการของเท้าแต่ละก้าวแต่ละก้าวแต่ละก้าวไม่พลั้งเผลอเรียกว่าสมาธินทรีย์ นี่นะเพราะนั้นเราต้องพยายามเองนะ พยายามเอง พระอาจารย์ยกเอาอาการเดิน ให้พวกเราฟัง ถ้าเราเข้าใจอาการเดินอย่างเดียว อาการอื่นเหมือนกัน เวลากราบสติปัฏฐาน พลิกหนอพลิกหนอพลิกหนอพยายามให้ตรงกับอาการของมือ ยกหนอยกหนอยกหนอพยายามให้ตรงกับอาการของมือใช่ไหมถูกหนออย่างนี้ ความพยายามอย่างนี้ก็ได้ชื่อว่าวิริยินทรีย์สัตตินทรีย์สตินทรีย์สมาธินทรีย์ ตกลง ทำอย่างไรก็ได้พยายามอย่างไรก็ได้ให้จิตแนบอยู่กับอาการของกายแต่ละขณะแต่ละขณะแต่ละขณะนั่นเอง แต่อินทรีย์ห้าจึงจะเกิดขึ้นครบถ้วนสมบูรณ์ ทีนี้ เมื่อเราปฏิบัติอย่างนี้เข้าใจอย่างนี้แล้วเนี่ยต่อไป ต่อไปเราก็จะต้องดูอาการของโยมแล้วเมื่อโยมปฏิบัติเป็นโยคีปฏิบัติถูกต้องทั้งหมดแล้ว เขาก็จะดูแล้ว เขาจะดูว่า โยมเดินเท่านี้ แล้วมีสภาวะความรู้สึกยังไง อย่างเช่นบางคน ที่พอนั่งสัก10 นาทีเริ่มเคลิบเคลิ้ม ที่พระอาจารย์เข้าไปพัดเมื่อเช้านี้หลายคนอยู่ ไปพัดวูบตื่นขึ้นมานี่นะพอกำหนดพองหนอยุบหนอค่อยๆเพลินไปนี่กำลังของสมาธิเริ่มจะมาก ถ้าแบบนี้เดี๋ยวโยมจะต้องเดินให้มากกว่านั่งซึ่งเราจะต้องไปดูกันทีหลังสอบอารมณ์กันทีหลัง ในขณะที่เราเดินจงกรม กำลังของวิริยะ จะเกิดขึ้นได้ถึงประมาณ 75% กำลังของสมาธิ 25 เยอะไหม วิริยะ 75 สมาธิ 25 รวมเป็น 100 ใช่ไหมแต่ในขณะที่โยมนั่งเนี่ยเวลานั่งรูปมันละเอียด ใช่ไหมกำหนดละเอียด กำลังของสมาธิจะเกิด 75 วิริยะจะเกิดแค่ 25นี่ตรงกันข้าม ครูบาอาจารย์จึงบอกเราว่าห้ามนั่งอย่างเดียว ห้ามนั่งนานให้ยืนให้เดินกับนั่งใกล้ๆกันเสมอกันเห็นไหมเพื่ออะไร เพื่อที่จะปรับอินทรีย์เนี่ยให้เสมอกัน ศรัทธา กับปัญญาคู่กัน คนเรา ถ้าหากว่ามีศรัทธาอย่างเดียว ไม่ศึกษาให้เกิดสติให้เกิดปัญญาเนี่ยโยมใครบอกอะไรเชื่อหมดใช่ไหม มันไม่มีปัญญาเข้าไปขบคิด บอกอย่างเดียวเชื่ออย่างเดียวไม่มีปัญญาเข้าไปกำกับไว้มันก็จะเป็นการเชื่อ ด้วยความหลง นี่ มันจึงต้องคู่กันศรัทธาคู่กับปัญญา จะได้เชื่อแบบไม่ผิดไม่ถูกไม่งมงาย วิริยะ ต้องคู่กับสมาธิ ความเพียรคู่กับสมาธิถ้าหากว่าสมาธิมากอย่างเดียวมันก็จะนิ่งไปดิ่งไปเคลิบเคลิ้มไป วิริยะอ่อนกำลังมันก็จะไม่เห็นรูปไม่เห็นนามไม่เห็นกองสังขาร รู้แต่ว่ารู้แบบแผ่วๆเบาๆเหมือนกับไฟไม่สว่างเต็มที่ นึกออกไหม ส่องไม่คมไม่ชัด ศรัทธาคู่กับปัญญาหนึ่งคู่ วิริยะคู่กับสมาธิหนึ่งคู่สติยิ่งมากยิ่งดี สตินี่สติคอยนำหน้า อุปมาเหมือนเราหาบน้ำเราหาบน้ำไม่คานดี กระป๋องดีเขาเรียกกระป๋องไหมอีสานนี่ กระป๋องนะ ตีบกระแป๋ง กระปุงอะไรเนี่ย นั่นนะข้างหน้าลูกหนึ่งข้างหลังลูกหนึ่ง ถ้าเกิดข้างหน้ามันเล็กกว่าข้างหลังอะหาบสบายไหม ไม่คานจะดีแค่ไหนก็ตามถ้าข้างหน้าข้างหลังไม่เสมอกันใช่ไหม หรืออุปมาอีกอย่างหนึ่ง รถยนต์ที่มีสี่ล้อ รถมีสี่ล้อเครื่องดี คนขับเก่ง ถนนดี แต่ล้อข้างนี้60ล้อข้างนี้40ล้อข้างนี้30ล้อข้างนี้40รถคันนั้นวิ่งเป็นไง ลมไม่เท่ากันวิ่งเป็นไง ไม่มีทางเรียบ นะไม่มีทางสม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมของเราเนี่ย การกำหนดรู้จะส่องสภาวะของรูปของนามได้ชัดเจนสภาวะของวิปัสสนาญาณจะชัดเจนเราจะต้องกำหนดอินทรีย์ห้าเนี่ยให้สม่ำเสมอนะ2 วันแรก3 วันแรกเนี่ยเราจะต้องปรับอินทรีย์กันตอนนี้พวกเรารู้วิธีการชัดเจนแล้ว กระบวนการชัดเจนแล้ว วิธีที่จะสอดส่องว่าตรงไหนเกิดรูปตรงไหนเกิดนามตรงไหนเกิดปัญญาเรารู้ชัดแล้ว ที่เหลือก็คือความพยายาม ส่วนเรื่องอินทรีย์เดี๋ยวพระอาจารย์ปรับให้ นะพระอาจารย์ปรับให้นี่ทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนเอาล่ะทีนี้